คลิปนี้นะครับเรามาสอนวิธีการติดตั้งคันเร่งไฟฟ้า Extreme Evo กันบนรถ Honda Brio นะครับ ง่ายๆสามารถทำตามได้เลยครับ รับชมกันได้เลยครับ
รถผู้หญิงนะเนี่ยคันนี้รถผู้หญิงนะดูเบาะเขาซะก่อน นะ อ่า ดูไฟหน้าเขาดูไฟหน้าเขา เราจะมาติดคันเร่งไฟฟ้านะครับ Extreme Evo นะ Honda เนี่ย เปิดทิ้งไว้ก่อนเลย เปิดทิ้งไว้สักพักนึงก่อน ปล่อยไฟก่อน มา อึ๊บ ดูปลั๊กกันก่อน ปลั๊กอันนี้ใส่ยากผมบอกเลยเพราะว่าพินมันชอบล้ม เห็นไหม พินมันชอบล้ม ดึงอันเก่าออกอันนี้ใส่นะครับแต่ว่าต้องใส่ดีๆนะ นี่นะครับ ปลั๊กนะบีบออก ใช้สองมือช่วยกันออกแล้ว อึ๊บ นะฮะ ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ ดูให้ดีนะ มีเขี้ยว กับไม่มีเขี้ยวนะ เห็นไหมเพราะว่ามันใส่สลับกันได้นะครับ ไอฮอนด้าเนี่ย ระวังให้ดีนะมีเขี้ยวมันจะอยู่ข้างที่ต้องบีบได้เพราะฉะนั้นดูดีๆนะครับ ข้างเขี้ยวเข้านะเราค่อยๆกดนะอย่ากดลงไปเลยแรงๆนะครับเพราะว่า มันชอบล้ม โอเค ข้างนี้ก็ใส่คืนเข้าไป อือฮึ ปลั๊กเนี่ยเสียบกล่องครับ หน้าจอครับเสียบลงไปเท่านี้เป็นอันเรียบร้อยครับ วิธีเซตกล่องนะครับอย่างนี้นะ เสียบกุญแจเข้าไปนะครับ บิดสองแก๊ก นะ ที่กล่องเนี่ยเขาจะขึ้นตัวหนังสือ อะไรก็ไม่รู้แหละให้กดสองปุ่มค้างไว้นะครับ ขึ้นเป็นตัว C ให้เรากดคันเร่งลงไปนะครับดูใต้ขาคันเร่งก่อนนะเผื่อมันจะมีพรมบางคนก็ใส่พรมที่มันดันดันข้างหลังนะไม่ได้นะเนี่ยเราเอามือดึงพรมออกเสร็จแล้วเอามือกด คันเร่งลงไปให้สุดนะครับเอาให้สุดเลยนะ เสร็จแล้วเรากดปุ่มอัพ โอเคพอกดเสร็จแล้วเราถอนคันเร่งออกนะครับ ตามคู่มือเขาบอกใช้ได้เลยนะแต่ว่าผมแนะนำว่าอย่างนี้ เราเพิ่ง set up อุปกรณ์ใหม่เข้าไปนะครับให้ดับกุญแจก่อน นะ อ่า แล้วรอจนกว่ากล่องเขาจะดับนะ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ดับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้งานกัน อ่าดับแล้ว นี่เห็นไหมเป็นอันใช้ได้ วิธี set up นะครับ set up ตัวเขาเข้ากับเข้ากับโทรศัพท์นะ เดี๋ยวผมต้องปิดบลูทูธเครื่องผมก่อน เครื่องผมมันใช้บ่อย อย่างนี้นะ on กุญแจก่อน โหลดแอปมาเสร็จแล้ว on กุญแจก่อนสองแก๊กเหมือนเดิม นะ พอ on กุญแจเสร็จแล้ว เลือกตรงนี้ครับ โอเคมานี่ละ connect ครับ ยืนยันการเชื่อมต่ออุปกรณ์ นะที่รีโมทเขาจะขึ้นอย่างนี้ เห็นไหมอย่างที่เขาบอกให้กด up หนึ่งที เพื่อเป็นการเชื่อมต่อ อ่าโอเค เรียบร้อย ใช้งานได้ครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดู อ่ะ อย่างที่บอกนะครับ แนะนำใช้โหมดที่ใช้บ่อยๆนะนี่แนะนำใช้โหมด เอ ไอ นะครับ ตอนนี้เป็น เอ ไอ อยู่ ถ้าเราเปลี่ยน เป็น Boost Mode หน้าจอก็จะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนจากตัว A ก็เป็นตัวเลขศูนย์เนี่ยครับเห็นไหม Wave Mode Wave Mode คือเดินหอบนะ Lock Mode คือล็อกคันเร่งหรือยังไงเนี่ย อ่า เอ ไอ Mode โอเค นี่เขาสับเป็น เอ ไอ Mode เท่านี้ก็เป็นอันใช้ได้ครับ เรียบร้อย คันเร่ง Extreme Evo บนรถ อ่า Honda Brio นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะติดตั้งกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ